ตำหนวดหมึกพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมมนบ่าวอิสานพากินแล้วก็น้องสปายครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินนี่นะครับผม ตำหนวดหมึกพี่น้อง ใหม่ๆเลยตำใหม่ๆเผ็ดๆแซ่บๆนำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเจ้าเลยสปายหน่อย เมียนเมียน พี่น้องอ่าคือมีสามมือนะมัน <laughs> พี่น้องสิตกใจ มันยัง
ไหนบอกว่ามันไม่มีไง เข้าไปอยู่ในปากอีฉันละ
<laughs> ดิ้นดอกแดกดอกแดก
ผมอยากจะกัดหัวขาดเลยเมื่อกี้
<laughs>
สตอปลอดสารเนาะ
หัวมันลง
มามา
หัวมันลงพุงแล้ว
ขอให้ถึงด้วยดี
อืมขอให้ได้หน่วยดีตลอดนะ
<laughs> ตำล้น ตำอันนี้ร้ายจนอืดละ มาเด้อพี่น้องเด้อ แสบๆน้ำห้าสองคนอ่ะ เมื่อใดก็ตาตอนใหญ่นะ
หนวด หนวดมันจังกินไง
นี่หนวดเนี่ยอ่ะอันนี้ลุงกินเองใหญ่ๆ
ถึงสไปตัวแล้ว
อืม ประชันกันกับร้านมา กินจะม่วงบ่ายเลยเนาะ เพราะสีท้ายแต่เสาพี่น้องเนาะ เมื่อท้ายเล็กเถื่อ <laughs> แพ็คของมาแล้ว อืม เป็นยังไง
แซ่บ มันอาวุธบ่ครบครัน
มา
บักแตงเสียไปใส่กับบ่ฮู้
เออโอ้ซื้อมาอยู่เลยเท้า เท้า เท้าเอ้ย ขอบักแตงนะหลานขอบักแตง อืม
พี่วางแห่งมือหนามบ่มี <laughs> บ่สิซ่าจักบาท
อืม <laughs> ขนมจีนดูดเบิดนะ
โอ้
อืมอืม ข้าวปุ้นมันเส้นหน่อยดีเนาะเหนียวดี
เส้นใหญ่มันมันกินหลายมันสิเหลี่ยนๆแหน่
อืม อันนี้หน่อยๆเลยพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่ม อื้อหือ บ่ร้านเลี้ยวหาบักแตง อืมขอกินก็หน่อยดี ตัวกันดอก แดดก็ฝนสิตกนะพี่น้อง นี่ เมื่อคืนก็มีแต่ลม อืมกินบ่ปากเลยแซ่บอ่ะ ว่าบักแตงมาให้ได้หน่วยเดียวป่ะ
อืม
<laughs> ลุงซื้อมาเป็นถุงเลยถุงบางไง
ลุงก็บ่มาบ่ลุงก็บ่บอกมันครบว่าทั้งสองเลยแหละ
เนาะ เอาหลายๆเลยเนาะ ว่าบ่ครบเลยหน่วยเดียว เหนียวนุ่มพี่น้อง กินอยู่ใต้ห่มพี่น้อง ห่มต้นตะกบ หน้าบ้าน หน้าบ้านไว้หน้าเถียง <laughs> เหลือผักกาดหิน
กินกับบักสะตอมา
อืม
คิ้ว
ดูอันเนี้ยจะต่อ
อืมของกินกับบักสะตอกับผักกาดหิน
มา มันสีอันนี้ใส่กันป่ะเนี่ยเอา
มันสิหินใส่กัน
<laughs>
คันมีอิหยังล่ะแจ่ว แมงดาแฮ่งคักเลยใส่นำกันสามอย่าง
อืม ของแท้เลยเด้อ
อืม
อืมกระเด็นป่ะ
อืมไปแบบแห้ง
<laughs> อืม น้ำบ่มีสารเนาะมื้อนี้เนาะ
ขนมจีนดูดไปเบิดนะ
อืม อืม โอ้ยลุงว่าลุงตัดดีเลย คือใหญ่แต่ตัวนี้
ลืม
<laughs> ลืมว่าเออพี่น้องใหญ่ครับ อืม อืมขนมจีนดูดน้ำดีครับ
แซ่บเสย
อืม ผักหอมใบม่อนเนี่ย อืม ขนมจีนฟังลุงเบิดล่ะอืม ล้างมากครับพี่มา <laughs> โอ้ กินมันต้องมีหมูกินพี่น้องยังแซ่บ อืม
กันได้ดีกว่า
อืม อันนี้ร้านมากินน้ำนี่เหตุการณ์บ้านแล้วเลยเด้อพี่น้อง เรียนออนไลน์เด้อ
ฮ้อน
แม่นออนไลน์บ่บ้านเฮา
ออนออนแห้งหรือออนหยังพวกนี้ล่ะ
มา
เพิ่นบอกอยู่ จำบ่ได้
มา ออฟไลน์บ่
ออนไลน์ก็สิเบิ่งในโทรศัพท์ซื่อๆ
อืมมา เดี๋ยวมาสั่งงานแบบ
ออนไซต์หรือ on hand นี่ล่ะ
มา
on hand
อืม
on hand น่ะคือ
อืม
ออนไซต์มันเฮ็ด
อืมเอา
เรียนอยู่โรงเรียน
อืม จะงามใดติโรงเรียนที่เปิด
จะครูเขียนในใบว่าวันที่สิบสี่
อืม
อันโควิดบ่มาฮะ
สิบสี่ปีหน้า
ปีนี้
บ่
เดือนนี้
โมเดือนนี้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้วเดือนนี้ละ
<laughs> ถามครูใหม่เด้อ อาจจะเป็นสิบสี่ปีหน้าก็ได้ อืม เอาเดี๋ยวสตอกับหมึกไว้ให้บักละ โอ้แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง
พ่อค้าขายบ่ออกเลย
อืม ลุงขอน้ำนะ เขียวน้ำครับ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง เอาจนเกลี้ยงดิ อ่ะเหลือสตออีกได้เม็ดหนึ่ง เอาให้เบิด เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมกับหลานเนาะ น้องสปายก็มากิน ตำหนวดหมึก ใส่กับข้าวปุ้นเนาะ ขนมจีน แซ่บๆเผ็ดๆบรรยากาศก็จักสิว่าเช้าหรือจังไดมันก็เที่ยงแล้วเนาะสิบ่ายละ เอาสำหรับมื้อนี้ผมสองคนกับหลานสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ โอ้เต็มปากเลยเนาะบอกว่าได้เลย <laughs> ไปแล้วครับ